เราคิดขึ้นมา ไม่เยอะ มันกลายเป็นว่าเดี๋ยวไม่ต้องเซ็ตที่รอกไปแล้ว
มันบนไม่ทำเรือ
มันเป็นข้อเขียวมันตั้ง เขียวตรงเลย ไอ้วันนี้ช่วยวันนี้ช่วย
ก่อนรวดตัวเลยมัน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 ใช่เลย
เสร็จแล้ว จะได้เห็น
วันก่อนเดี๋ยวดึงอยู่วันนี้ปุ้มปุ้มยืนได้อยู่เดียวดึงลุงนวล มันกับระดับเนี่ยมันขึ้นมาขึ้นมาใจ
แต่ก็ดีนะวันนี้แข็งแรงกันเยอะเลยใช่ไหม นะ
น่าน่าเบื่อว่าแกตอนนี้เส้นแกก็เป้าคนมัน
อันนี้อยู่ในโครงการปรับปรุงถัดกันใช่ไหม โครงการปรับปรุงถัดกันใช่ไหม ยาอยู่เนี่ยไม่ต้องไปโครงการไม่ตอนนี้มันนานเกิน แต่เขาไม่ได้คิดคำมาในแบบล็อกในแบบ
ทุนมาจากคน
อาจารย์หมอผมหาตัวอุปกรณ์ตัวนี้มาไหม
ตอนนี้อีกอีกวันเซ็ต
ตัวพื้นไม้เนี่ย
คนเราใจขึ้นไปแล้วแหละรู้สึกมันจะไม่พิจารณา ก่อนตี
ก่อนตีมันเป็นต้นแดงนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ที่มีเหตุอุบัติเหตุเนื่องจากว่า ในขั้นตอนการก่อสร้างเนี่ยมันมันมันใช้เทคนิคที่เกินในการออกแบบไว้ ตอนนี้เราเราได้ปรับปรุงเป็นข้อต่อรูปแบบใหม่แล้วครับเพื่อให้เพื่อให้สามารถก่อสร้างได้ง่ายขึ้นในส่วนของตอนที่เราเห็นตอนนี้คือขั้นตอนในการปูพื้นไม้ครับก็คาดว่าถ้าถ้าโดยภาพรวมนะครับตัวอุปกรณ์หลักๆตัวไม้น่าจะประมาณสองอาทิตย์ นะครับคือเราปูไม้ในประมาณสักสามวันก็น่าจะจบทีนี้เหลือเก็บรายละเอียดอีกสักอาทิตย์หนึ่งตัวพื้นไม้ครับส่วนพร้อมใช้งานเนี่ยน่าจะอีกสักสักเดือนเดือนหน้าครับ